ครับผมวชิระเพชรพันธ์ครับวันนี้มาทำรายงานที่10ครับการควบคุมการจ่ายวัสดุ นี่คือโปรแกรมที่ทำการเขียนไว้ใน CX Programmer นะครับ
ไอ้ตี้เพื่อนมึงจะถ่าย
นี้โปรแกรมที่ทำไว้ใน CX Designer ครับทำการโหลดโปรแกรม
ของเราเนี่ย
เริ่มต้นการทำงานนะครับ กด S1 นะครับ รถสามารถ เติมเข้ามาเติมวัสดุได้ L1 จะ on นะครับ รถยังไม่สามารถมาเติม S2 จะ off มีรถเข้ามาเติมวัสดุ กด on S2 นะครับ L1 จะ off ครับ เพื่อให้บอกว่ารู้ว่ารถกำลังจะ เติมอยู่ ระบบเริ่มปล่อย วัสดุจนวัสดุลงถัง S1 จะ off ครับ วาล์ว K1 on เปิดวัสดุลงถัง เมื่อวัสดุเต็มถังนะครับ S1 จะ on วาล์ว K1 ก็จะ off วัสดุ เต็มรถแล้ว S2 จะ off ระบบก็จะหยุดจ่าย L1 on เพื่อให้คันใหม่เข้ามาเติมต่อไปครับ S2 จะ off ครับ ขอจบการนำเสนอเพียงนี้ครับขอบคุณครับ